การปะทะของยานเกราะทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นขึ้นในเช้าตรู่ของวันที่ 12 กรกฎาคม สนามรบในโปรโฮรอฟกาเต็มไปด้วยม่านหมอกสีดำและฝุ่นควัน เสียงระเบิดดังสนั่นกึกก้องอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง กลายเป็นการสู้รบด้วยรถถังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลก ด้วยรถถังT-34 อันเก่าแก่และล้าสมัยของสหภาพโซเวียตที่มีจำนวนเยอะกว่าถึง 2 เท่า กับยานเกราะ Tiger I ที่ล้ำสมัย และมีระยะการยิงที่ไกลกว่าถึง 3 เท่าของฝ่ายสหภาพโซเวียต ทำให้สัดส่วนการสูญเสียรถถังของฝ่ายโซเวียตอยู่ที่ 3 คัน ต่อการสูญเสียรถถังของฝ่ายเยอรมันเพียง 1 คันเท่านั้น สมรภูมิรบด้วยยานเกราะครั้งประวัติศาสตร์นี้ แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมและทรงพลังของรถถัง Tiger I ที่ล้ำหน้ากว่า ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยของฝ่ายเยอรมัน แต่ทว่าชัยชนะอันสวยงามในยกแรกของรถถัง Tiger I ก็ต้องมีอันพังทลายลง เมื่อปรากฏกองทัพรถถังของฝ่ายโซเวียตชุดที่ 2 ชุดที่ 3 และชุดอื่นๆ ตามมาอีกไม่มีหยุดหย่อน